ครับ กราบสวัสดี ช่วงแรกของวันที่ 4 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101กราบสวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูลแม่สี Uc พระโคซิ่งและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 ของมื้อนี้ครับพี่น้องครับมีงัวร้อยเลี้ยง มาเปิดแบงค์พีแบงค์น้องนะครับพี่น้องครับ นี่ครับพึ่งนำงัวเข้ามาครับเป็นแม่ลูกเมีย ลูกตัวที่ 2 อายุ 4 เดือน แม่เปอร์เซ็นต์ทองนะครับพี่น้องครับเพราะว่ามีพอโทษที่นะครับพี่น้องเนี่ยอัดสดแล้วครับพี่น้องครับมีพอคุ้มคอกอยู่ครับพี่น้องครับนี่ครับตัวแม่เป็นแม่ไทยกลางนะครับพี่น้องครับสูง135บวกลบ2โดยประมาณครับพี่น้องครับ แม่ไทยกลางนี่สูงประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ บ่สูงหลายกว่านี้หรอกครับพี่น้องครับถ้าสูงหลายกว่านี้ก็ต้องเป็นลูกกระทบ นี่ครับตัวแม่เพิ่นครับ กินยาดีผูกรามได้เชียงเชียงครับพี่น้องครับ เห็นชัดๆครับพี่น้องครับ ตัวแม่เพิ่นครับ นี่ตัวลูกสาวเพิ่นครับ ลูกสาวตัวสีขาวครับตัวเมียอายุ 4-5 เดือนนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับหนาๆใหญ่ๆเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับคมนี้มองขายครับ 22,000 บาทครับส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ แม่ลูกเมียลูกตัวที่สอง บ่มีตำหนิเยอะครับพี่น้องครับแต่มีตำหนิทั้งข้อกับแจ้งว่ามีตำหนิไปเลยครับพี่น้องครับ ที่บ่ได้บ่มีปัญหาเวลาจัดส่งครับพี่น้องครับ นี่ครับถึงเชียงจับใบได้ครับพี่น้องครับเป็นงัวคนเลี้ยงครับพี่น้องครับ นะเขาก็พ่อใส่ได้ครับพี่น้องครับ ไปวัดไปว่าได้ครับพี่น้องครับ คมนี้ผ่านไปครับพี่น้องครับ วันนี้มาเมืองแม่ลูกผู้คมนี้ครับพี่น้องครับ ถ่ายกันเห็นชัดๆเลยครับพี่น้องครับ เป็นงัวลูกแรกเลยครับคมนี้ครับแม่เซิ่งผ่านรอบได้1 เดือนครับพี่น้องครับ แม่130บวกบวกครบเครื่องลูกผสมบามัน อายุ4 เดือนลูกผู้นะครับพี่น้องครับ ครับไทยอย่าจะกำลังกินนมอยู่นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับแม่130บวกโทษที่ครับแม่130บวก บวกครบเครื่องครับเอา20,000 บาทเพียงๆครับพี่น้องครับ บัดนี้ถ้าท่านยกแม่ลูกเมียคมเมื่อกี้กับแม่ลูกผู้คมนี่ เอาไปในราคาแค่38,000 บาทครับพี่น้องครับ นี่ครับตัดราคาลงให้เลยครับถ้ายกสองคมครับท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปน ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ ไทยกลางผ่านไปไปนี่เมืองสายไทยสายอนุรักษ์ครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกผูครับพี่น้องครับ ขายเลยเหนื่อยเลยครับพี่น้อง นี่ครับแม่ลูกผูลูกตัวที่สองผู้ใดมาค้มสูงบอกพานครับพี่น้องครับ ง่วงก็สูง115แน่ๆนี่นะครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่รุ่นทองนะครับลูกไส้อยู่3 เดือนบวก ลูกไส้ก็น้ำนมก็ดีครับลูกไส้แข็งๆครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิจับคู่ให้ครับแม่ลูกเมียอีกโคมนะครับพี่น้องครับ เอาไปแบบถือๆเลยครับพี่น้องครับนี่ครับ เห็นชัดๆครับพี่น้องครับ แม่ลูกผูผ่านไปเลยครับไปเมืองแม่ลูกเมียครับไปนี่ครับ เป็นงัวลูกแรกนะครับงัวไทยหัวโล้นครับพี่น้องครับ แม่กับบ่สูงหลาย115บวกแน่ครับพี่น้องครับ ครับตัวแม่เพิ่นครับพี่น้องครับ เอาไปสองโคมนี่เอาไปแค่32,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ อย่าส้นกันหลายอย่าส้นกันถ่ายวิดีโออยู่นี่ครับไล่สดๆเลยครับพี่น้องครับ ครับสองโคมนี่เอาไป32,000 บาทส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันด้วยครับถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับสบายได้ครับชิงเชียงครับพี่น้องครับ เป็นกินหญ้ายิ้มเพิ่นเลยนอนครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นครับพี่น้องครับ ถ้าแยกคมละ18,000นะครับ ถ้ายกก็สิได้ถือครับแค่32,000 บาทนะครับพี่น้องครับ เน้นเป็นทั้งโทรศัพท์ด้วยครับพี่น้องครับเพราะว่าคอมเมนต์มาทั้งช่อง YouTube ผมก็บ่ค่อยได้เข้าไปตอบไปไหนครับพี่น้องครับ ถ้าโทรมา ผมไม่รับเดี๋ยวผมจะโทรกลับเองด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับสียกสีแยกได้เหมือนด้วยครับพี่น้องครับ มาโค้มได้จานไห้เลยครับพี่น้องครับ ครับเมืองชีเมครับพี่น้องครับเพราะว่าชิมเฮาบ่ได้ถ่ายทำแบบคอนเทนต์ครับพี่น้องครับ ชิมเฮาถ่ายทำแบบสดๆด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับเน้นเป็นทั้งโทรศัพท์ด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับชุดนี้ก็กราบขอบพระคุณ FC ทั้ง อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับพี่น้องครับโทรมาสั่งปิดกติจัดส่งผลงัวไปหอนมื้อเสาร์ครับพี่น้องครับ4ตัวนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับหมูเมียลูกนี่ครับพี่น้องครับ สายไทยครับพี่น้องครับ ก็ที่เหลือก็โทรมาได้เลยครับพี่น้องครับ โทรได้ตลอด24 ชั่วโมงครับว่าโทรมาซื้องัวได้ครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากช่อง YouTube Ucพระโคซิ่ง101ฝากติดตามลูกในบ้านหวานในสวนฝากอุดหนุนช่องน้อยๆน้ำนะครับพี่น้องครับเป็นช่องน้องใหม่ ที่บ่ได้ขายคอนเทนต์เน้นขายความจริงใจด้วยครับพี่น้องครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ